ตำรวจภาคหนึ่งแถลงปิดคดีแตงโมเป็นการกระทำประมาทจนตกเรือ ตำรวจภูธรภาคหนึ่งแถลงปิดคดีการเสียชีวิตของนักแสดงแตงโมนิดานะคะโดยระบุว่าเป็นการตกเรือเสียชีวิตมีสาเหตุจากการขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำไม่ใช่การฆาตกรรมแต่เหตุมีการประมาททำให้ตกเรือค่ะ ใช้เวลานานกว่าสองเดือนค่ะและในที่สุดก็มีการแถลงสรุปคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาแล้วว่าเสียชีวิตที่ท้ายเรือสาเหตุมาจากความประมาทของคนบนเรือนั่นเอง ส่วนแผลฉกรรจ์และแผลรอบขารวม ยี่สิบหก แผลมีการเปรียบเทียบแล้วพบว่าเกิดจากใบพัดท้ายเรือบาดขาเป็นแผลที่เกิดขึ้นก่อนเสียชีวิตจึงสรุปได้ว่าคดีนี้เกิดจากความประมาททำให้เกิดอุบัติเหตุไม่ใช่การฆาตกรรมเพราะบนเรือไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือคราบเลือดใดๆพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งกล่าวว่ายืนยันตำรวจทำคดีอย่างตรงไปตรงมามีพยานหลักฐานชัดเจนไม่อิงไปตามกระแสสังคมและโซเชียลพร้อมเผยไทม์ไลน์ช่วงเวลาสำคัญขณะแตงโมตกน้ำโดยใช้เทคโนโลยีภาพซ้อนเผยให้เห็นรายละเอียดคลิปภาพที่ชัดเจนขึ้น ความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งหกคนตามข้อกล่าวหา โดยข้อหาหลักคือกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ทั้งนี้ยืนยันว่าแตงโมไม่ได้ตกน้ำเองแต่มีคนประมาทกระทำให้แตงโมตกน้ำตาย ทีนี้ก็มีชาวโซเชียลมีเดียตาดีค่ะคุณผู้ชมสังเกตเห็นว่าภาพบาดแผลของศพแตงโมนิดาในวันที่ตำรวจนำมาแถลงปิดคดีนั้นอาจจะเป็นภาพที่มาจากสื่อต่างประเทศหรือไม่ ประเด็นนี้นะคะทางตำรวจออกมาขอโทษประชาชนที่ไม่ตรวจสอบที่มาของภาพให้ดีแต่ยืนยันค่ะว่าแม้ภาพประกอบจะไม่ชัดเจนก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงผลทางคดีได้ พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งกล่าวว่าการแถลงชี้แจงเฉพาะรูปภาพที่มีการใส่ไปในคลิปที่เปิดในระหว่างการแถลงปิดคดีแตงโมทีมงานได้ใช้ภาพถ่ายที่หาจาก Google โดยบาดแผลที่มีลักษณะโค้งเว้าเป็นลักษณะเดียวกันในรูปตัว เอส ทั้งนี้ตามกฎหมายไม่สามารถใช้ภาพจริงได้ซึ่งทีมงานที่จัดหาภาพได้อ้างอิง พร้อมขออภัยที่ไม่ได้อธิบายถึงที่มาของภาพที่นำมาเปรียบเทียบทำให้เกิดความไขว้เขว ซึ่งการนำภาพดังกล่าวมาเปรียบเทียบให้เห็นเป็นแผลลักษณะตัว เอส เท่านั้นแต่ยืนยันว่าแม้ภาพที่นำมาเสนอจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ก็ไม่ได้ทำให้สาระสำคัญและผลของคดีเปลี่ยนแปลงไป